รู้แล้วรวย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการรู้แล้วรวยนะครับ รายการที่จะพาท่านผู้ชมมาสัมผัสกับโอกาสทางธุรกิจ และผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจของกิฟฟารีนครับ วันนี้แขกรับเชิญคนพิเศษของเรามีประสบการณ์ที่จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าการขยายงานและสร้างธุรกิจในกลุ่มของผู้สูงอายุนั้น เราควรมีเทคนิคและมีวิธีการอย่างไร เรามาพบกับเธอกันเลยดีกว่านะครับ ผู้บริหารระดับ Paradise คุณพัชรพร ยุชิครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณพัชสู่รายการรู้แล้วรวยอีกครั้งหนึ่ง ต้องบอกว่าให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการกับเราเนี่ยหลายครั้งแล้วนะครับแต่วันนี้เนี่ยเราจะมาในเรื่องราวที่คิดว่าเรามีความสุขที่เราได้ดูแล
ค่ะ ค่ะ
บุคคล ซึ่งถือว่าเป็นที่เคารพรักทั้งหลายแหละ
ค่ะ
นั่นก็คือผู้สูงอายุนั่นเอง
ค่ะ
พูดถึงผู้สูงอายุเนี่ยเป็นวัยที่ร่างกายเนี่ยระบบการทำงานบางอย่างนะหรือความแข็งแรงบางอย่างเนี่ยมันก็ค่อยๆถดถอยลงนะ
ใช่ค่ะ
วันหนึ่งเราสองคนเนี่ยก็ต้องก้าวไปสู่สังคมของการเป็นผู้สูงอายุเหมือนกัน
ใช่ค่ะ <chuckles>
เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมคุณพัฒน์ถึงเลือกที่จะขยายงานด้วยกลุ่มของผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผู้สูงอายุครับ
ก็คือต้อง ต้องพูดอย่างนี้นะคะว่า คืออยู่ อยู่ใน เขาเรียกว่า เราขยายงานหรือทำงานอยู่ใน
ครับ
Giffarine เนี่ย เราได้ไปเจอคนหลาย ๆ กลุ่ม
ครับ
นะคะ หลากหลาย เราก็จะได้เห็นทั้งความทุกข์และความสุขของแต่ละคน
ครับ
นะคะ หลาย ๆ คนพ่อแม่ แม้กระทั่งครอบครัวเราเองเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องราวของสุขภาพ
อืม ครับ
นะคะ ในเรื่องของพวกข้อกระดูกต่าง ๆ นะคะหรือร่างกายที่ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน
ครับ ครับ
ความดันไขมันต่าง ๆ ครอบครัวเราก็เป็น แล้วเวลาครอบครัวเราเป็นเนี่ย
ครับ
ถามว่าเราเป็นทุกข์ไหม เราเป็นทุกข์
อืม
แล้วเราไปเจอครอบครัวอื่นเนี่ย ที่เราเป็นเหมือนเราเนี่ย
ครับ
เราก็อยากที่จะให้เขาดีขึ้นนะคะ แล้วก็เราก็ประทับใจด้วยนะคะว่าเราอยู่ตรงเนี้ย เราอยากจะช่วยให้เขาดีขึ้นในในสิ่งที่เขาเป็น
ครับ ครับ
อา ค่ะ
ใครที่บ้านใครนะฮะที่มีผู้สูงอายุอยู่ในบ้าน
ค่ะ
เราเราจะคิดเหมือนกัน
ค่ะ
ทันทีที่บุคคลที่เราเคารพรักจะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็ตามแต่
ค่ะ
เวลาเขาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย
ค่ะ
เราก็จิตใจไม่ดี
ใช่ค่ะ
คือมีความรู้สึกว่าอยากให้เขาหาย
ใช่ค่ะ
แล้วบางทีเราเห็นเขาไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงพูดง่ายๆคือคนคนสูงอายุหรือคนแก่เนี่ย
ค่ะ ใช่
แรงน้อย
ใช่ค่ะ
เดินไม่ค่อยไหวต้องพยุงเนี่ยเราก็มีความรู้สึกเอ๊ะจะมีอะไรที่ทำให้เขาได้แบบ
ใช่ ค่ะ
มีความกระชุ่มกระชวย หรือมีสุขภาพที่มันแข็งแรงมากขึ้นด้วย ถูกไหมเป็นทุกคนน่ะนะ
ใช่
เป็นทุกคน นี่ผลิตภัณฑ์ที่เรานำมาพูดคุยกันในวันนี้เนี่ย ต้องเรียนก่อนนะครับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเสริมอาหารนะไม่ใช่ยารักษาโรค
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดที่จะคุยกันเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไม่มีผลต่อการรักษาโรค ไม่ได้ใช้ในการรักษาโรค เพียงแต่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิต ทำให้การใช้ชีวิตในแต่ละวันของเราเนี่ยมันมีความสุขมากขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องเรียนก่อนว่ามันเกิดจากบางครั้งเราอาจจะรับประทานอาหารที่ไม่ครบถ้วน
ใช่ค่ะ
ได้สารอาหารที่ไม่เพียงพอ ผลิตภัณฑ์เหล่านี้จึงเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นตัวช่วย แต่ไม่ได้รักษาโรคนะครับอ่ะทีนี้เราเราจะเข้าถึงกลุ่มของผู้สูงอายุเนี่ย
ใช่ค่ะไม่รักษาโรค
ก่อนจะไปเรื่องของผลิตภัณฑ์ อยากรู้นิดนึงว่าหัวใจสำคัญในการดูแลคนที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ย การจะเข้าถึงเขาเนี่ย ผู้มุ่งหวังกลุ่มนี้เนี่ย เราเข้าหายังไง เช่น เอาละ เราก็ต้องทำตัวนอบน้อมไหม
ใช่ค่ะ
นะ มีการหมั่นไปเยี่ยมเยียนพบปะพูดคุยกันไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือเราจะเข้าทั้ง อ่า ลูกเขาด้วยและตัวของคุณแม่ด้วยนะคะ
อ่า ครับอันดับแรกเข้าทางลูก
ลูกด้วย
อันดับที่สองเข้าทางเจ้าตัวเขาเลย
อาใช่ค่ะ
ครับ
ก็คือเราก็จะเข้าไปเหมือน เหมือนส่วนหนึ่งในครอบครัวของเขา
อันนี้แปลว่าต้องรู้จักกันมาอยู่แล้ว
อ่า อ่า รุ
เป็นไปได้ไหม หรือคนอื่นแนะนำมากันมาอีกทีครับ
อ่ารุล ใช่ค่ะใช่ๆ
ครับ
ๆ บางทีก็มี มีคนบอกว่าเนี่ย อ่า คนนี้เขาเป็นแบบนี้นะ มีอะไรจะให้เขากินไหม เราก็ติดตามไปว่าเขาอยู่ตรงไหน ยังไง บางคนก็เป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้ว
อืม
อย่างเงี้ยค่ะก็จะมี
ครับ พูดง่ายๆก็คือแนะนำกันต่อๆกันไป
ใช่ๆ
เนี่ยฉันมีญาติคนนึง ฉันมีพี่คนนึงที่ฉันรู้จัก
ค่ะ
เนี่ยพี่ของเพื่อนเป็นแบบนี้
ค่ะ
อันนี้คุณแม่ของเพื่อนเนี่ยเขามีอาการแบบนี้
ค่ะ
ส่วนใหญ่เกิดจากการสอบถาม
ใช่
เรารู้จักเองบ้าง คนของเรารู้จักเองบ้าง
ใช่
ญาติของเพื่อนเราบ้าง คนรู้จักของเพื่อนเราบ้าง หรือแม้กระทั่งคนรู้จักของดาวไลน์เรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น ทีนี้เมื่อเราไปถึงปั๊บแน่นอน
ค่ะ
อะไรที่จะเป็นวิธีการผูกใจให้ผู้บริโภคหรือผู้สูงอายุท่านนั้นๆเนี่ย
ค่ะ
เขาเชื่อถือเรา
ค่ะ
ไว้ใจเราแล้วก็เอ็นดูเรา
ค่ะ ค่ะ ก็เราก็เข้าไปแบบนะคะ นอบน้อมนะคะ
ครับ
แล้วก็ อ่า ทำให้เขารักนะคะแล้วก็พูดออกจากน้ำใสใจจริงว่า
อืม ครับ
อย่าง อย่างเราเนี่ย ในครอบครัวเราเนี่ยก็มีคนที่ ที่เป็นเหมือนกัน
ครับ
นะคะ แล้วเราก็เล่า เล่าถึงที่มาที่ไปของเรานะคะว่า
อืม
ว่าทานตัวนี้แล้วเนี่ยรู้สึกอย่างไร แล้วก็เป็นแบบไหน
ครับ
แล้วอีกอย่างเรามีงานวิจัยรองรับ มีคุณหมอนะคะ มีทีมแพทย์ที่จะคอยให้คำปรึกษาตรงนี้ด้วยนะคะเขาก็เกิดความมั่นใจ
ครับ
เพราะว่า Giffarine เราเนี่ยก็ถือได้ว่ามีชื่อเสียง
อืม
นะคะ มาอย่างยาวนานค่ะ
ครับ เราก็ต้องบอกว่า มีความรู้บ้าง
ใช่
และก็อาศัยความจริงใจนะครับในการไปเล่าให้เขาฟัง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ผลิตภัณฑ์วันนี้ที่ประทับใจ
ค่ะ
มีอะไรบ้างที่คิดว่าเหมาะสำหรับคนที่เป็นผู้สูงอายุครับ
เหมาะสำหรับคนที่เป็นผู้สูงอายุนะคะ
อืม
ก็จะมีนะคะหลายตัวเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นคนยุคนี้ค่ะผู้สูงอายุเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยไม่ค่อยได้ทานนมกันนะคะแล้วจะมีปัญหาที่เดินภาคสนามเนี่ยจะเห็นปัญหาเยอะมากคือเกี่ยวกับพวกปวดข้อปวดเข่าเกี่ยวกับกระดูกทั้งหลายแหล่นะคะวันนี้เราก็จะมีอย่างแคลเซียม
ครับ อืม ครับ ครับ
นะคะสามารถทดแทนสามารถทดแทนนมได้
อืม
นะคะเราทานแคลเซียมเนี่ยจะช่วยบำรุงทั้งกระดูก
ครับ
นะคะตรงนี้มีวิตามินดีนะคะช่วยดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกายด้วยนะคะซึ่งจะไม่มีเป็นไม่มีแป้งเป็นส่วนผสมเพราะฉะนั้นเราเนี่ยรับประทานแคลเซียมเนี่ยของเราเนี่ยแคลดิแมกหกร้อย
อืม ครับ
หนึ่งเม็ดเนี่ยเท่ากับเขาเรียกว่าปริมาณแคลเซียมเนี่ยหกร้อยมิลลิกรัม
ครับ อืม
ทานสองเม็ดนะคะเราจะได้ปริมาณแคลเซียมวันละ
อืม
หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมพอดีเลยแล้วก็อย่างน้ำมันปลานะคะคอลลาเจนน้ำมันปลาเนี่ยถ้าเกิดวันหนึ่งในในในผู้สูงอายุที่ปวดข้อปวดเข่าก็จะลดอาการปวดได้นะคะลดอาการบวมได้อ่าและที่สำคัญก็คอลลาเจนแม็กนะคะเหมือนกระดูกเนี่ยค่ะทุกส่วนในร่างกายอ่ะมีส่วนผสมของเขาเรียกว่ามีส่วนประกอบเป็นคอลลาเจนทั้งหมดไม่ว่าจะเวลาจะเดินจะเดินจะเหินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเสียงดังที่กระดูกดังก๊อบดังแก๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเสริมด้วยคอลลาเจนแม็กของเราเข้าไปนะคะ
ครับ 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 อืมครับ
แล้วก็เขาทานแล้วเนี่ยถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นทุกคนนะคะในการเสริมตรงนี้เข้าไปเพราะว่าเราขาด
ครับ อืม
ร่างกายไม่สามารถสร้างขึ้นได้เราต้องทานเข้าไปในอาหารแต่ในวันนี้อาหารของเราเนี่ยมันทานมันได้ไม่ครบนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเสริมอาหารพวกนี้เข้าไปค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับ มันก็เหมือนกับการต้องยอมรับความจริง
ใช่ค่ะ
อย่างหนึ่งว่าในหนึ่งวันเนี่ยแม้กระทั่งหนึ่งมื้อเนี่ย
ใช่ค่ะ
เรามองดูอาหารที่เราทานเนี่ยเรายังรู้เลยว่าบางครั้งมันไม่ครบ
ใช่ค่ะ
เหมือนเหมือนเหมือนผมเองเวลาจะทานอาหารเนี่ยผมจะต้องนั่งก้มดูว่ามีโปรตีนหรือเปล่า
ค่ะ <chuckles>
พอนั่งดูแล้วตายแล้วมันหาโปรตีนไม่เจอมันก็และพอมีโปรตีนก็ต้องถามอีกว่าพอไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเหมือนเรากินผัดผักแน่นอนว่ามันคงไม่ได้มีเนื้อสัตว์อยู่เยอะอะนะแต่เนื้อสัตว์มันคือโปรตีนเพราะฉะนั้นในแต่ละมื้อเนี่ยบางทีก็ขาดผู้ใหญ่เนี่ยแคลเซียมจำเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
และบางทีผู้ใหญ่ก็ไม่ค่อยทานนมซะด้วยใช่ไหมครับทีนี้สองฝั่งเนี่ยฝั่งนี้บ้างสองขวดที่ตั้งอยู่ทางขวามือของผมเนี่ย
ถูกค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้ำทับทิมแล้วก็เครื่องดื่มสมุนไพรสามสิบเก้าชนิดปัญจภูตะ
ค่ะ ค่ะ
สองขวดนี้เหมาะยังไง
เหมาะยังไงเหรอคะ
ครับเหมาะกับผู้สูงอายุยังไง
อย่าง ค่ะปัญจภูตะเนี่ยครั้งแรกเลยนะคะที่ที่ดิฉันได้รู้จักนะคะต้องประสบการณ์ตัวเองก่อนนะคะว่าเราทานแล้วเนี่ยเรารู้สึกยังไงเพราะว่าตอนแรกเนี่ยที่เราบอกว่าสมุนไพรสามสิบเก้าชนิดเห็นคุณหมอเล่าว่าอาพอทานแล้วเนี่ยตื่นขึ้นมาเนี่ยเราจะรู้สึกกระฉับกระเฉงเราจะรู้สึกเบาตัวนะคะ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
เราก็ลองทานดูเฮ้ยมันจริงนะจริงอย่างที่ท่านบอกจริงๆนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราเอาไปแนะนำให้ผู้มุ่งหวังนะคะอย่างคุณยายเองเนี่ย
อืม ครับ
จากที่ว่ารู้สึกท่านจะปวดเข่านะคะ
อืม ครับ
รู้สึกอักเสบนะคะท่านก็รู้สึกว่าเบา
ครับ
เบาขาลง เบาขาขึ้นนะคะแล้วก็รู้สึกไม่เหนื่อย
อืม ครับ
ไม่เหนื่อย ไม่เพลีย
ครับ ครับ
นะคะ เพราะว่าในนี้มีสมุนไพร สามสิบเก้า ชนิด ที่ทั้ง สาม ประเทศ ไม่ว่าจะจีนสมุนไพรจีน
อืม ครับ
ไทย อินเดียนะคะที่ที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว
ครับ
แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ
ครับ เพราะฉะนั้นนั่นก็คือเรื่องของการสร้างสมดุล
ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้กับร่างกายนั่นเองแล้วก็สิ่งที่ทำความเข้าใจก็คือสมุนไพร
ใช่ค่ะ
สามสิบเก้า ชนิดเนี่ยเขาถูกขึ้นทะเบียนว่าสามารถดื่มได้ทุกวัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะเนื่องจากว่า อย.เองเนี่ยกับทางกิฟฟารีนก็ได้กำหนดไปแล้วว่าเราใส่หลายๆอย่างแต่อย่างละนิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และให้กำหนดในการดื่มในปริมาณเพียงนิดเดียวเพื่อให้ร่างกายเนี่ยสามารถขับออกได้ตามปกติทุกๆวัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าอะไรที่ดื่มได้ทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
และเราให้ดื่มวันละนิด
วันละนิด
มันไม่ก่อให้เกิดความน่ากังวลใจ
ใช่
ถูกไหมครับ
ค่ะ
ยกเว้นว่าท่านที่มีการผ่าตัดเปลี่ยนถ่ายอวัยวะต่างๆเนี่ย
ใช่ค่ะ
อันนั้นเป็นเคสพิเศษ ซึ่งจริงๆแล้วสมุนไพรเนี่ยไม่ได้มีโทษเพียงแต่บางท่านเขาต้องกินยา
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับซึ่งการกินยาในบางชนิดเนี่ยบางทีมันเป็นเคสเฉพาะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นการผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะของผู้ป่วยบางท่านเนี่ย ถ้าแนะนำเราก็อาจจะต้องหาข้อมูลศึกษาเพิ่มเติมนิดนึงเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะใช่ค่ะใช่ๆ
เอาล่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อว่าในตลาดของผู้สูงอายุเนี่ย ถ้าเรามองเห็นโอกาส เราควรจะต้องมีการเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้าง เดี๋ยวกลับมาพบกันนะครับ